ใครๆก็ต้องการความมั่นคงของชีวิต แต่มักไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าความมั่นคงของชีวิต ในทางพุทธศาสนาท่านบอกว่าชีวิตของเราจะมีความมั่นคงก็ต่อเมื่อประกอบไปด้วย 1. งานดี 2. เงินดี 3. ครอบครัวดี 4. สถานภาพดี 5. สุขภาพดี และ 6. มีจิตใจดี ใครมีดีทั้ง 6 ประการนี้ คนคนนั้นจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทั้งทางโลกและทางธรรม
สติบวกเหตุผลเท่ากับภูมิคุ้มกันโดยกอรมน.